อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้อยู่ผมฮัมซะห์ครับผมในช่วงตามติดชีวิตฮัมซะห์โดยวันนี้เนี่ยเรามีนัดรับศาสตราวุธนะครับชิ้นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นงามเลย ซึ่งผมอยากได้มานานและก็ไม่คิดว่าจะได้เป็นเจ้าของนะครับ โดย อันนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าไงเป็นผู้ร่วมเดินทางของเรานะครับ ก็คือพ่อแล้วก็แม่นะฮะ โดยเราวันนี้นะครับเรานัดกับพี่ที่ขายไว้เนี่ยก็คือว่า 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นเนาะซึ่งรถค่อนข้างติดเลยทีเดียวเชียวนะฮะชะล่าใจไปหน่อย กลัวจะไปไม่ทันมากตื่นเต้น จริงๆก็อยากได้ของด้วยแหละครับ ก็เลยว่าตื่นเต้นนะ สำหรับท่านที่กำลังดูอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะสำหรับผู้ติดตามใหม่เนาะบอกไอ้หนุ่มนี่ใครนะครับ ผมชื่อฮัมซะห์นะครับ อายุยังไม่มากเท่าไหร่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนาะแต่ว่ามีความชื่นชอบในเรียกว่าไงศาสตราวุธโบราณนะครับ ก็เลยว่าเนี่ยมาทำคลิปให้มันเป็นแบบเหมือนคนยุคใหม่หน่อยแบบรุ่นใหม่นะครับ โดยผมมีแบบ พี่วิทย์นะครับ เป็นไอดอลผมเลยนะครับ แบบทำคลิปได้น่าสนใจมากนะครับผมขอชมหน่อยนะเผื่อพี่เขาแบบฟังถึงนะครับ นี่ผมไปรับของมาแล้ว โดยอาวุธวันนี้นะครับ ที่ศาสตราวุธที่ผมไปรับมาเนี่ยก็คือว่า เป็นกระบี่นะครับ แต่ไม่ใช่กระบี่ซีรีส์จีนนะ อันนี้เราเป็นเขาเรียกว่าไง กระบี่ประกอบเครื่องยศทหารนะครับ นี่ นี่ จะเห็นได้ว่ามีความเก่ามากเลยนะครับ ดูจากสนิมนี่ เป็นหัวช้างสวยงามอย่างนี้เลย แล้วก็ นี่คือตรงท้ายนะครับ ไล่ให้ดูอย่างนี้ หลายคนคงสงสัยครับว่าเอ๊ะเอาถุงพลาสติกมาหุ้มทำไมนะครับ ก็คือว่าไอ้ถุงพลาสติกที่ผมเอามาหุ้มเนี่ย ตรงพู่มันเป็นชั้นสัญญาบัตรนะครับ ที่มากับกระบี่เล่มนี้เนี่ยมันเป็นชั้นสัญญาบัตรก็คือมันจะเป็นงานเขาเรียกว่า ดิ้นทองนะครับ งานดิ้นทอง เวลาเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเหล็กเล็กๆเล็กๆหล่นลงมานะครับ ก็เลยว่าเอาถุงพลาสติกมาหุ้มไว้ดีกว่า จะเห็นได้ว่าใบมีความฝืดมากเลยนะครับ ผมเข้าใจความแบบตั้งใจเดิมนะครับ ว่าเจ้าของเนี่ยเขาน่าจะเอาจาระบีมาทาไว้แล้วทีนี้จาระบีมันแห้งนะครับ ก็เลยเป็นคราบแล้วก็ฝืดนะ เดี๋ยวอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทายดูนะครับว่าเป็นของ กองทัพอะไรนะครับ กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็เป็นของยุคไหนด้วยนะครับ แบบ รัชกาลที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้ EP หน้านะ ผมจะเอาเล่มนี้เนี่ยไปทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเฉลยนะครับ แล้วก็จะลงดีเทลว่าเนี่ยมันเป็นของยุคไหนอะไรประมาณนี้นะอันนี้ คือสภาพที่ว่ามันไม่มีถุงพลาสติกนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ยังไง เดี๋ยวไว้ติดตามชม EP หน้านะครับ ชอบก็ขอใจไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ